4. เรวตีเปตวัตถุ เรื่องนางเรวดีเปรต ยักษ์บริวารของท้าวเวสสวรรณปรารถนาจะจับนางเรวดีโยนลงไปในอุสสทนรกจึงกล่าวว่า 714 จงลุกขึ้น นางเรวดีผู้แสนจะชั่วช้า มีปกติไม่ให้ทาน ประตูนรกเปิดแล้ว พวกเราจะนำเจ้าไปโยนลงนรก อันเป็นสถานที่ทอดถอนใจของเหล่าสัตว์นรก ผู้มีความทุกข์ทรมานทนทุกข์อยู่ พระสังคีติกาจารย์ทั้งหลายกล่าวว่า 715 ยักษ์ใหญ่ตาแดงสองตนดุจทูตพญายมนั้น ครั้นกล่าวดังนี้แล้วก็จับแขนนางเรวดีคนละข้าง พาไปใกล้หมู่เทวดา นางเรวดีถามยักษ์สองตนว่า 716 นั่นวิมานของใคร รัศมีแสงอาทิตย์น่าพอใจ เรืองรองงดงามน่าอยู่อาศัย ปกคลุมด้วยตาข่ายทอง เนืองแน่นไปด้วยเทพบุตรและเทพธิดา รุ่งโรจน์ดังแสงอาทิตย์ 717 หมู่เทพนารีลูบไล้กายด้วยแก่นจันหอม ช่วยทำวิมานทั้งภายในและภายนอกให้งดงาม วิมานนั้นมีรัศมีปรากฏเสมอด้วยแสงอาทิตย์ คนที่ขึ้นสวรรค์บันเทิงอยู่ในวิมานเป็นใครกัน ยักษ์สองตนจึงบอกแก่นางเรวดีว่า 718 ที่กรุงพาราณสี มีอุบาสกชื่อนันทิยะ เป็นคนไม่ตระหนี่ เป็นทานบดี รู้ความประสงค์ของผู้ขอ วิมานที่เนืองแน่นไปด้วยเทพบุตรและเทพธิดา รุ่งโรจน์ดังแสงอาทิตย์นั้น เป็นของนันทิยะอุบาสก 719 หมู่เทพนารีลูบไล้กายด้วยแก่นจันหอม ช่วยทำวิมานทั้งภายในและภายนอกให้งดงาม วิมานนั้นมีรัศมีปรากฏเสมอด้วยแสงอาทิตย์ คนที่ขึ้นสวรรค์บันเทิงอยู่ในวิมาน คือนันทิยะอุบาสก นางเรวดีกล่าวว่า 720 ฉันเป็นภรรยาของนันทิยะอุบาสก เป็นใหญ่ในเรือน เป็นใหญ่ในทรัพย์สินทั้งหมดของสามี บัดนี้ฉันจะรื่นรมในวิมานของสามี ไม่ปรารถนาจะเห็นนรก ยักษ์สองตนนั้นไม่ยอมเชื่อจึงพาตัวนางลงไปใกล้ อุสสทนรก แล้วกล่าวว่า 721 นางผู้แสนชั่วช้า นี่แหละนรกสำหรับเจ้า บุญเจ้าไม่ได้ทำไว้ในมนุษยโลก เพราะคนตระหนี่มักโกรธมีบาปธรรม ย่อมไม่ได้อยู่ร่วมกับผู้ที่เกิดในสวรรค์ นางเรวดีเห็นนายนิรยบาลสองตนพากันมาฉุดคร่าตน เพื่อจะโยนลงไปในคูดนรก ชื่อว่าสังสวกะ จึงถามถึงนรกนั้นว่า 722 ทำไมหนอจึงปรากฏแต่อุจจาระปัสสาวะสิ่งสกปรก เหตุไฉนอุจจาระนี้จึงมีกลิ่นเหม็นร้ายกาจคละคลุ้งไปเล่า นายนิรยบาลตอบว่า 723 นางเรวดีนรกที่เจ้าหมกไหม้อยู่หลายพันปีนี้ มีชื่อว่า สังสวกะนรก ลึกร้อยชั่วคน นางเรวดีจึงถามว่า 724 ฉันทำกรรมชั่วทางกายวาจาใจอะไรหรือหนอ จึงตก สังวาสกะนรก ที่ลึกร้อยชั่วคน นายนิรยบาลตอบว่า 725 เจ้าลวงสมณพราหมณ์ และวณิพกพวกอื่น ด้วยการกล่าวเท็จนั่นแหละบาปที่เจ้าทำไว้ 726 เพราะบาปนั้น เจ้าจึงตกสังสวกะนรกที่ลึกถึงร้อยชั่วคน นางเรวดีเจ้าจะต้องหมกไหมอยู่ในนรกนั้นหลายพันปี 727 นายนิรยบาลทั้งหลาย จะตัดมือเท้าหูแม้กระทั่งจมูก อันหนึ่ง แม้ฝูงนกกาก็พากันมารุมจิกกินเจ้าที่ดิ้นทุรนทุรายอยู่ นางเรวดีกล่าวว่า 728 โปรดเถิดคุณพ่อขอท่านทั้งหลายช่วยนำดิฉันกลับไปเถิด ดิฉันจะสร้างกุศลกรรม ที่จะทำแล้วให้ได้รับความสุข และไม่เดือดร้อนในภายหลังนั้นให้มาก ด้วยการให้ทานประพฤติธรรมสม่ำเสมอ การสำรวมและการฝึกอินทรีย์ นายนิรยบาลกล่าวว่า 729 เมื่อก่อนเจ้าประมาทมัวเมา บัดนี้จะมาร่ำไห้ทำไมเล่า เจ้าจะต้องเสวยผลกรรมทั้งหลายที่เจ้าทำไว้เอง นางเรวดีกล่าวว่า 730 ใครจากเทวโลกไปยังมนุษยโลก เมื่อถูกถามพึงกล่าวถ้อยคำของดิฉันอย่างนี้ว่า ขอท่านทั้งหลายจงถวายทาน คือผ้านุ่งผ้าห่มที่นอนที่นั่ง ข้าวและน้ำ ในสมณพราหมณ์ทั้งหลายผู้ปล่อยวางอาชญา เพราะว่าคนตระหนี่มักโกรธ และบาปธรรม ย่อมไม่ได้เกิดร่วมกับผู้ไปสวรรค์ 731 ถ้าดิฉันนั้นจากที่นี้ไป ได้เกิดเป็นมนุษย์แล้วจักรู้ความประสงค์ของผู้ขอ สมบูรณ์ด้วยศีลจักสร้างกุศลที่มากด้วยการให้ทาน การประพฤติธรรมสม่ำเสมอ การสำรวมและการฝึกอินทรีย์ 732 ดิฉันจะปลูกสวน ไม้ดอกไม้ผล จะตัดทางเข้าไปสถานที่ที่เดินลำบาก ขุดบ่อน้ำ และตั้งน้ำดื่มไว้ด้วยใจที่ผ่องแผ้ว 733 จะเข้าจำอุโบสถศีลซึ่งประกอบด้วยองค์8ทุกวัน14ค่ำ15ค่ำและ8ค่ำแห่งปัก ตลอดวันปฏิหาริยปัก 734 ดิฉันเป็นผู้สำรวมระวังในศีลตลอดเวลา และจะไม่ละเลยในการให้ทาน เพราะผลกรรมนี้ดิฉันได้เห็นเองแล้ว พระสังคีติกาจารย์กล่าวไว้ว่า 735 นายนิรยบาลทั้งหลายช่วยกันจับนางเรวดีที่กำลังพล่ำเพร้อ ดิ้นรนไปมาอยู่อย่างนี้ ให้เท้าชี้หัวดิ่งลงไปในนรกอันน่ากลัว นางเรวดีได้กล่าวคาถาสุดท้ายอีกว่า 736 ชาติก่อนดิฉันเป็นคนตระหนี่ ด่าว่าสมณพราหมณ์ และลวงสามีด้วยเรื่องไม่จริง จึงหมกไหมในนรกที่น่ากลัว เรวตีเปตวัตถุที่สี่จบ